ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ วันนี้พวกเรานะอยู่ที่โรงเรียนบ้านสรศรี
จะให้ถูกใจคนทั้งโลกคงเป็นไปไม่ได้ มันอยู่ที่ใจของเราหรือ
วันนี้มาแบบทรีม เสื้อเหลืองนะวันนี้ เสื้อองค์ปู่นะ สวยงามมากนะ ไปไหนก็ใส่เสื้อเหมือนกัน ดูแล้วก็สวยงาม นะวันนี้เรามาส่งมอบการต่อยอดนะคะ ที่ เอฟ ซี ผ่าน นะคะ จ้ะโอ้ป้าแถวบ้านไม่ธรรมดาใส่เสื้อ สองตัวเลยนะคะ เสื้อสีเหลือง อ่ะส่วนลุงช่างก็ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ สวยงามนะคะอ่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ มาต้อนรับลุงช่างแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้เมื่อคืนหมอลำซิ่งนะคะ พอดีลุงก็เมื่อยเนาะในการเตะฟุตบอลนะคะ ก็ไม่ได้มาร่วมงานหมอลำซิ่งนะคะ อ่ะนะเวทีหมอลำซิ่งกำลังเก็บนะคะ เมื่อคืนนี้ ลุงก็เมื่อยนะคะ จากการเตะฟุตบอลนะคะ ไม่ได้มาเนาะ พอเลยลุงก็ทำงานด้วยนะคะ เมื่อคืนนี้
ยังไม่รวมลุงพลนะครับวิ่งมาร่วมเรา
โอ้เมื่อวานเมื่อวานก่อนก็ทำงานเนาะ
กำลังไลฟ์สด
แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็มา
เอาลุงพลมาแล้ว ไอ้ผมมาแล้วครับไอ้ผมมาแล้วนึกว่าเจ็บขามากมาได้
<laughs> สวัสดีค่ะ
แล่นอยู่บนมือเมื่อวานเนี่ย
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
อะไร
สวัสดีทุกท่านเลยค่ะผอ.สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตด้วย
ผู้ใหญ่วานิช
สวัสดีคุณแม่
ขออนุญาตแป๊บนึง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแป๊บนึงอาเจริญพรอนุโมทนาโยมเด้อ
สาธุโมทนาบุญด้วยเด้อค่ะ
มือแรงส่งส่งพระน้ำพระวัดบ้านเด้อมือแรงเด้อพอแรงมือแรง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ่ายสองโมงตรง
มาได้มอมอลำซิมกับเขาเด้อเมื่อคืน
อ่าส่งน้ำพระพระสงฆ์พร้อมพระพุทธรูปพร้อม
บ่ได้มา
อ่ามือแรงสิเป็นมือสุดท้ายที่เขาสิได้ส่งน้ำพระอยู่ในวัด อ่า สองโมงตรงบ่ายโมงครึ่งครูบาจะตีกลอง อ่าเข้าใจตามนี้เนาะผู้ใดสิไปส่งน้ำพระก็เจริญพรเด้อ
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มา เดี๋ยวเอาของพี่แอน
จ้ะ
พี่แอนกับ เอามาตั้ง
ดูรายชื่อก่อน
เอาเรียนเชิญท่านผอนะครับ เรียนเชิญท่านผอด้วยนะครับ
ก่อนและหลังในคนละเรื่องนะผู้ใหญ่ ก่อนคือสนุก
ใช่ครับ ผมไม่หายเลยเมื่อคืน
เพราะเพราะหลังก็เหนื่อย <laughs> กันมันก็เริ่มตึง กินยาฆ่ากันเหนื่อยเลย
เมื่อคืนผมไม่ได้ได้นอนตีสามครึ่งครับเมื่อคืน
อย่าว่าเถอะพ่อใหญ่บนได้นอนน่ะคือ
อยู่ด้วยกันนะครับเมื่อคืน
คณะไหนมาเนี่ย
ไอของเป็นคุณครูที่นี่เลยครับ เป็นคุณครูที่นี่ผมให้ท่านจ้าง
ผมไม่ได้เอาซองมาด้วย ไม่ซองก็มอบเงินสดใส่มือพระลงไอ้พอก็ได้มั้ง เนาะ ของพี่แอนมีเท่าไหร่นะ
มีสามท่านค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ อ่า เอฟ ซี ที พี ทุกท่านนะครับนะวันนี้กราบเรียน
อ่ะมาเด้อออกตัวญาติ
ท่านผอนะครับแล้วก็คณะครูทุกท่านนะครับ
เข้า
แล้วก็ผู้ใหญ่วานิชนะครับ ผู้นำชุมชน หมู่แปดหมู่สิบสามนะครับ วันนี้ลุงพลก็เดินทางมากับ YouTube นะสามช่อง นะครับ เพื่อที่จะ มาต่อยอด นะครับพระป่าโรงเรียนนะครับ อย่างที่เราได้เกริ่นนำไว้นะครับ ก็จะมีของคุณ สวรักษ์แช่มเฉยนะครับสองร้อยบาท นะครับ แล้วก็คุณหญิงหญิงนะครับห้าร้อยบาท แล้วก็ของลุงพลป้าแตนพร้อมด้วยครอบครัวอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ที่จะมาต่อยอดวันนี้นะครับ ของพี่แอนเรามีใครบ้างครับ
มีของ พี่แสงจันทร์พี่เปียโนเพนห้าร้อย
ของคุณแสงจันทร์หรือพี่เปียโนเพนนะครับห้าร้อยบาทนะครับ
แล้วก็ของพี่สมปองสองร้อย
ของพี่สมปองนะครับอีกสองร้อยบาทนะครับ
แล้วก็ เอฟ ซี ที่ไม่ทราบชื่ออีกสองร้อย
อ๋อเอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามอีกสองร้อยบาทนะครับ
สาธุโมทนาบุญด้วยนะคะ อนุโมทนาสาธุ
รวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ วันนี้เรามาต่อยอดอีก สองพันหกร้อย บาทนะครับ ครับผม
สาธุอนุโมทนาบุญสาธุกับ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ที่ผ่านแอดแอนมานะคะ ตอนนี้ส่งมอบ
ครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับก็
ให้กับทางโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่งมอบให้กับทางโรงเรียนนะครับ ให้ท่านผอ.ได้นำไปทำตามวัตถุประสงค์นะครับ ที่ผอ.แล้วก็ผู้นำชุมชนได้ตั้งใจ ที่อยากจะพัฒนาโรงเรียนนะครับ บ้านสรศรีให้เป็นที่นะครับ ศึกษาหาความรู้ของลูกศิษย์ นะครับ ในอนาคต ปัจจุบันและอนาคตนะครับ ก็อยากให้นะครับโรงเรียนที่ยังขาดแคลนแบบนี้นะครับ ได้มีโอกาสได้รับนะครับ สายบุญทั่วโลกนะครับ ที่อยากจะพัฒนาโรงเรียนให้เป็น ที่พึ่งที่อาศัยของ นะครับผู้ปกครองไม่ต้องพาลูกหลานไป ร่ำเรียนในที่ห่างไกลนะ ซึ่ง เรียนที่ไหนก็เหมือนกันเนาะท่านผอ.นะครับคณะครูนะครับก็จะมี นะความตั้งใจที่อยากจะนำพาความเจริญให้อยู่ในชุมชน เดี๋ยวอีกหน่อยเมืองหลวงก็จะย้ายนะได้ยินข่าวว่าจะย้าย
ใช่ครับใช่ใช่น่า
เนาะ มีโอกาสที่จะย้ายไหมท่านผอ.
น่าจะ
พูดถึงเรื่องเมืองหลวงนั้นเนี่ย <laughs> นะครับก็พูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับหยอกๆนะครับก็อยู่ที่ไหนนะครับก็ไม่มีความสุขเท่าบ้านเรานะครับบ้านเราเป็น บ้านที่เรานะครับสำนึกรักบ้านเกิดก็คือการดูแลมีโอกาสได้ดูแลนะครับหมู่บ้านชุมชนบ้านวัดโรงเรียนนะบวรอ่าบวรนะครับบ้านวัดโรงเรียนต่างๆ นะครับที่อยู่กับชุมชนเนี่ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ เราวันนี้นะครับเรายังเป็น เป็นเด็กเป็นเยาวชนนะครับยังมีพละกำลังมหาศาล นะครับที่จะพัฒนาหมู่บ้าน นะครับอีกหน่อยเราก็จะเหมือนกับ แม่แม่สวนะครับเนี่ยจะไปไหนก็ไม่ได้ก็ห่วงลูกห่วงหลานนะก็ต้องดูแลครอบครัวก็ต้องดูแลบ้าน นะครับที่อยู่อาศัยที่สร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของท่านท่านนะครับ ก็ ขอให้บุญนี้นะครับส่งผ่านไปถึงแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ที พี ทั่วโลกนะครับที่ได้ตั้งจิตตั้งใจเนาะที่อยากจะพัฒนาโรงเรียนบ้านสรศรีนะครับก็ หลังจากวันนี้นะครับเราก็จะติดตามดูว่าท่านผอ.ยังมีส่วนไหนที่ยังขาดนะครับเราก็จะ คอยมาสนับสนุนแล้วก็ support เนาะแล้วก็อีกวัดห้วยบงด้วยนะที่ได้คุยกับผู้ใหญ่ไว้นะครับก็อยากจะให้ วัดเป็นวัดที่พึ่งพาอาศัยของ
เอ้า
ชาวบ้านสรศรีต่อไป นะครับก็สำหรับผมนะครับลุงพล
พระนุนะคะ
นะครับ
อ่างานที่บ้านสรศรีนะ
ก็ขอเป็นตัวแทนนะครับ ครอบครัว นะแล้วก็ แม่แม่ เอฟ ซี นะครับทุกๆคนในการ ได้ร่วม นะครับทำผ้าป่าโรงเรียนในปีนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ท่านผอ.นะครับคณะครูและก็ผู้นำชุมชนได้ตั้งใจที่อยากจะนำพาความเจริญของ อา การสร้างวัตถุ นะแล้วก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆที่จะพัฒนานะครับบุคลากรนะลูกหลานของเราในครั้งต่อๆไปนะครับ ก็เราก็ยินดีที่อยากจะ ช่วยเหลือเท่าที่เราช่วยได้นะครับในในในครั้งต่อๆไปเนาะครั้งนี้ก็ขอให้ บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ท่านผอ.นะครับตั้งใจและก็ผู้นำชุมชนนะครับทุกระดับ นะครับก็ขอให้วัตถุประสงค์นี้นะครับสำเร็จผลและก็เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับหมู่บ้านและชุมชนต่อไปขอบคุณครับ
อันนี้ช่วยให้พอครับกล่าวขอบคุณครับนิดนึงครับ
ต่อไปก็ คำกล่าวจากผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ
อ่าให้
โรงเรียนบ้านสรศรีเนาะ
ขอบคุณครับนะ เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครั รวมทั้งทีมงาน เอฟ ซี ของลุงพลและผู้ที่ติดตามนะอยู่ทั้ง ทั่วโลกนะครับทางตัวของผมนะครับในฐานะของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสรศรีขอเป็นตัวแทนของลูกๆนักเรียนทุกๆคน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านสรศรีทุกๆคนครับขอกราบขอบพระคุณครับท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับที่ได้มี ส่วนในการ หยิบยื่นนะครับในการพัฒนาทางด้านการศึกษาให้กับโรงเรียนของเรา นะครับผมคงไม่มีสิ่งใดที่เราจะ บอกได้ว่าแทนคำขอบคุณครับและเราก็ขอยืนยันในตรงนี้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้มอบให้กับเด็กๆเหล่านี้มาทางเราก็จะใช้ให้เกิดประโยชน์และให้คุ้มค่าในด้านการศึกษาสำหรับเยาวชนของเรามากที่สุดนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านในโอกาสนี้ขอบพระคุณทางลุงพลนะครับที่ทุกคนครับ
ฮัลโหลอ่ะผมในนามผู้นำหมู่บ้านนะครับ เสียงไฟใช่ไหม ต้องขอขอบคุณ ครับลุงพลป้าแตนนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ บ้านสรศรีด้วยดีเสมอมานะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่ให้ความอนุเคราะห์เมื่อวานร่วมสนุกเตะฟุตบอลด้วยกันกับลุงพลเนาะ เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยนะครับเมื่อคืนปวดขา ใช่เลยครับด้วยสังขารที่มากขึ้นนะครับด้วยสังขารที่มากขึ้นตามอายุขัยตามวัยของเราเนาะ ใจมันได้แต่กำลังไม่ได้ครับ
สังขารมันไม่ให้
ครับผม ยังไงต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะครับทุกคนทุกท่านที่ร่วมทำบุญมาในครั้งนี้นะครับ ผมและก็ท่านผอจะนำเงินที่ได้นะครับไปทำตามที่วัตถุประสงค์ที่แจ้งไว้ตั้งแต่ที่แรกนะครับ พอพอยังไงจะขอความอนุเคราะห์ลุงพลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ยังไงขอบคุณลุงพลล่วงหน้าด้วยนะครับ
ยินดีครับ ยินดีครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ เอฟ ซี แล้วขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านด้วยครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับผมก็คงจะประมาณนี้นะท่านผู้ใหญ่
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราก็จะ